สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนนะครับ ประจำช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนครับ ในหลักของภาพรวมนะครับ ถือว่าช่วงนี้ต้องระวังไว้เป็นพิเศษครับ เพราะว่า 1. ดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในภพอริครับอริไปจนถึงเมื่อไหร่วันที่ 24 พฤศจิกายนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอริไปตรงตัวนะฮะอุปสรรคนะฮะดาวพุธคือดาวติดต่อเจรจาเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธ ดาวประจำตัว โคจรอยู่ในภพอริแปลว่าการติดต่อการเจรจาที่มันไพเราะเพราะพริ้งเสนาะหูมันอาจจะไม่ได้ นะจะลงใจกับคนบางคนบางสิ่งบางอย่างต้องดุเด็ดเผ็ดมันถ้าทายในมุมดีแปลว่าต้องดุเด็ดเผ็ดมันนะ ต้องอย่างนั้นสิต้องอย่างนี้สินะต้องมีน้ำหนักในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดการเจรจาและมันจะได้ตามใจปรารถนาแต่ถ้าอซ้อเอยเอยเฉยๆนะโดยคนอื่นเอาเปรียบได้นี่คือสิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนให้ฟังนะครับคราวนี้ถ้าเราเจาะลึกครับไปในเรื่องเกี่ยวกับงานครับในหลักโหราศาสตร์ครับตำแหน่งเรื่องเกี่ยวกับดาวการงานนั้นของคุณเนี่ยยัง standby ครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแต่อย่างที่อาจารย์บอกแหละว่าเมื่อดาวประจำตัวของคุณนั้นยังโคจรอยู่เนี่ยภพอะไรอริอยู่นะมันแปลว่าต้องสมมติมีลูกน้องเนี่ยนะครับคุณต้องอะไร อย่ามาสายนะพรุ่งนี้มาเร็วๆนะจ๊ะอย่างไม่ได้ นะพรุ่งนี้ ต้องมา ให้ตรงเวลาถ้ามาไม่ตรงเวลานะหักเงิน นะตามข้อกฎหมายนะมีสัญญาแล้วนะเราจะทำตามนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย คือในพื้นฐานดวงต้องใช้นะพระเดชพอสมควรในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการปัญหาต่างๆในเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบเรื่องของการงานนะครับมันถึงจะโอเคแต่สมมุติว่าถ้าระเหอลอยชายนะรับรองว่ามีปัญหาได้นะครับซึ่งตรงจุดนี้ยังมีมุมจุกจิกจนถึงเมื่อไหร่ 24 พฤศจิกายนนะครับเลยหลังจากวันที่ 24 พฤศจิกายนปุ๊บดาวประจำตัวของคุณย้ายจากภพอริเข้าสู่ภพที่ดีเขาเรียกอยู่ในเรือนคู่มิตรกันก็การคุยติดต่อเจรจาเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะครับเลยหลังจากวันที่ 24 พฤศจิกายนไปจะเป็นมุมที่ดีครับผมตามนี้ครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับเรื่องเกี่ยวกับเงินทองล่ะดีหรือเปล่านะ งานโอเคขึ้นถ้าเคลียร์ปัญหาได้นะฮะเงินทองของคุณนั้นก็จะดีตามมาครับใครที่กินเงินเดือนอันนี้ไม่น่าห่วงไม่ต้องทายหรอกยังไงทุกๆเดือนคุณก็มีเงินเดือนน่ะแต่ถ้าใครก็ตามทีที่นะต้องการปรับเงินเดือนก็มีโอกาสที่จะได้รับ พินิจพิเคราะห์พิจารณานะถ้าบริษัทไหนเขาให้โบนัสเนี่ยก็โบนัสเนี่ยเริ่มพินิจพิเคราะห์และมีมุมที่ดีแล้วเป็นแบบนั้นนะครับมีโอกาสที่จะมีรายได้นะลอยมาจากบนฟ้าได้ไหมไม่มีหรอกนะหนึ่งทำมาหากินสอง ถ้าไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยมันจะต้องลงทุนเลยนะก็มีสิทธิ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามาได้นะเป็นแบบนั้นในช่วงกลางเดือนนี้จะถึงช่วงนะต้นเดือนหน้านะถ้าใครหวังเสี่ยงโชคก็พอที่จะนะกุบกิบได้นะถ้าใครพื้นดวงเดิมดีก็มีสิทธิ์มีเข้ามาเยอะๆได้เช่นเดียวกันนะครับผมตามนี้นะครับเรื่องของ ความรักนะครับดีหรือเปล่าในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยเป็นดวงแพ้ทางแฟนคุณในรอบช่วงนะครึ่งเดือนหลังนี้นะครับภาษาหมอดูเนี่ยเขาจะตนุปัตตนิตนุคือตัวเราปัตตนิแปลคู่ครองตนุปัตตนิมันแปลว่าตัวเราเองไปวุ่นวือวุ่นวายกับคู่อันนี้ที่ทายไม่ดีนะคู่ครองอาจจะขี้รำคาญคุณก็ได้นะไปจับผิดเขาอะไรเยอะนะแต่ถ้าทายในมุมดีเป็นคนที่รักใคร่เอ็นดูคู่ครองนะอยากจะดูแล take care เอาใจใส่คู่ครองมากขึ้นมากกว่าเดิมตรงจุดนี้มันมีเส้นกลางๆระหว่างนะความวุ่นวายกับความรักนะก็เอาพอประมาณนะจะได้สบายใจกันมีคู่ครองแล้วเกื้อกูลนะถ้าใครก็ตามทีเป็นโสดอยู่อยากที่จะไปจีบใครก็จีบแม่งเลยนะก็มีมุมที่ดีมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวของดวงของท่านนะเป็นการส่วนตัวนะสามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ